ภาพบรรยากาศนะครับ สนาม ศรีนครินทร์64นะครับ เดี๋ยวรอให้คนเข้ามาชมเยอะๆกัน ค่อยว่า ท่านผู้ชมเยอะมากครับ1 คน แล้วก็เหลี่ยมนี้นะครับ จอนหลังเท้านะครับผม ปะทะ โบสะนะครับผมรวม ค่ายกันนะครับผมเตะต่อ 2-1 นะครับ 5-1 เริ่มจะร้อนแล้วเนี่ย ตอนนี้ซะเสิร์ฟนะครับ จอนเตะเสียนะครับตรงนี้ แต้มเท่าไหร่นะพี่12 13ตอนนี้แต้มก็ 13-9 นะครับ ฝั่ง ซะกับ โบบางชันนะครับ รวมค่ายกันนำอยู่นะครับนำจอนหลังเท้านะครับ 13-9 นะครับ สะเสิร์ฟนะครับ จอนเตะได้นะครับตรงนี้ ขานอกถือว่า ก็ แบ่งมาจากเสรีไทย เยอะพอสมควรนะครับ ครับรับได้นะครับ จอนเตะมาครับสะรับได้ครับยกขึ้นไปโบ้เตะข้ามไปครับจอนรับได้นะครับโอ้โหเสียครับผม ฝั่งสะนะครับได้เสิร์ฟนะครับผม ตอนนี้สะรู้สึกว่าจะเจ็บข้อมือนิดๆแล้วนะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับผม สะเสิร์ฟไปครับเสิร์ฟข้ามไปนะครับจอนรับลงมา เตะมาโอ้โหนะครับเรียบร้อยครับ ปิดฝาโลง นี้ จอนได้เสิร์ฟนะครับแล้วก็แต้ม9-13นะครับผม ก็ถือว่า ไล่มาพอสมควรนะครับโบชงขึ้นไปครับโบเตะลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห ลูกนี้ครับไม่เหลือครับ เปิดเองชงเองเตะเองนะครับผมลูกนี้ครับไม่ธรรมดานะครับ นะครับผมซะเป็นคนเสิร์ฟนะครับ ครับซะเสิร์ฟไปนะครับผม ออกครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับจอนคนเสิร์ฟนะครับจอนอยู่ฝั่งโน้นนะครับเสื้อสีดำนะครับ ข้างหน้าตาสเปนหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับ เปิดขึ้นมาครับโบนะครับโบชงขึ้นไปโบลากไปโบเตะนะครับออกนะครับผมโอ้โห ตาก้อนะครับเริ่มไล่ขึ้นมาแล้วครับเบียดขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ แต้มอยู่ที่10-13นะครับสูสีนะครับ เปิดสะชงนะครับโบเตะนะครับลูกนี้ จอนรับได้ครับจอนทำไงครับ ตอนเตะขึ้นมาออกครับผมโอ้โหลูกนี้เสียดายมากครับล็อกไม่ได้นะครับผม โอ้ถ้าล็อกได้ลูกนี้ถือเป็นเรื่องนะครับผมเป็นเรื่องนะครับ ต้องเป็นเรื่องนะครับถ้าล็อกลูกนี้ได้เป็นเรื่องเลยนะครับ เมื่อกี้นี่ก็มีเหตุการณ์เตะนะครับลูกเตะหน้าเน็ตก็ขาพลาดเน็ตนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับเจ็บข้อมือนะครับก็ซาก็ เจ็บนิดหน่อยนะครับ ครับแต้ม13-10นะครับฝั่งซะเป็นคนเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟข้ามไปนะครับจอนรับขึ้นมาครับชงขึ้นมาจอนเตะนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับ โบ้รับแตกนะครับ คนเบิ่งอยู่ ไม่เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวมันก็มาดูตอนนี้ มันมาดูตอนนี้มันลงเสร็จแล้ว เอาละครับจอนเป็นคนเสิร์ฟนะครับ จอนเสิร์ฟข้ามมานะครับถ้าชงไปชงหลังเท้าขึ้นไปนะครับ โอ้เตะโอ้ยนะครับอันตรายนะครับอันตราย เอาละครับปัญหาแล้วครับ ปัญหานะครับอันตรายนะครับอันตรายนะครับ เอาแล้วครับจอนไล่ขึ้นมาแล้วครับ11-13นะครับผม ตอนนี้นะครับจริงๆเหลี่ยมนี้เตะ 2-2นะครับแต่นักกีฬาฝั่งนู้นไล่นักกีฬาฝั่งนู้นออกนะครับผมไม่น่าเชื่อนะครับ ไล่นักกีฬาออกได้ยังไงครับผม มันไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ดูนะครับดูโฉมหน้าพี่เลี้ยงนะครับ แบบเป็นอะไรที่แบบว่าเครียดมากนะครับตอนนี้เครียดมาก เอาละครับผมจอนเสิร์ฟข้ามมาครับโบเปิดขึ้นไป สะโดนขึ้นไป เตะครับโอ้โหตอนจับได้ครับยังไงครับลูกนี้เตะตันแบ็กเรียบร้อยครับผมโอ้โห ใครต่อ 5-1 ครับชิปหายนะครับ ชิปหายแล้วครับใครต่อ 5-1 ครับก๊อปต่อ 5-1 ครับชิปหายแล้วครับ
เฮ้ยใครต่อวะ
ก๊อปนี่แหละครับ ก๊อปชิปหายแล้ว แต้มเบียดเข้ามาแล้วครับ12-13นะครับผม ยกขึ้นไปนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเหมือเสิร์ฟครับเหมือเสิร์ฟ
เสิร์ฟต่อ 5-4 เสิร์ฟต่อ 5-4
เหมือเสิร์ฟครับเหมือเสิร์ฟ
เสิร์ฟต่อ 5-4
ครับโบชงกันไปครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โหซาเตะล็อกได้นะครับลูกนี้เขาบอกว่า รอให้ราคามันแต้มมันเท่ากันก่อนนะครับค่อยเตะเอาเดี๋ยวเขาไม่แก้นะครับเขาบอก ดึงราคาเดี๋ยวฝั่งนู้นไม่แก้นะครับสปอนเซอร์เดี๋ยวสปอนเซอร์ฝั่งนู้นไม่แก้นะครับ เอาละครับตอนนี้ครับ ไม่รู้สำ เพลงหรือหัวลำโพงจะไฟไหม้ครับก็ไม่รู้นะครับ นะครับตอนนี้ฝั่งสองนะครับซะโบนะครับรวมค่ายกันนะครับผมซะพัฒนาการนะครับกับโบบางชันนะครับรวมค่ายหลังเท้านะครับผม เรียมหลังเท้านะครับผม โบเป็นคนเสิร์ฟนะครับ โบเสิร์ฟข้ามไปนะครับโบเสิร์ฟข้ามไปจอนเปิดขึ้นมายังไงครับจอนเปิดขึ้นมาจอนเตะ ได้ครับผมรับได้โบยกขึ้นไปซะเตะไม่ตายครับ โอ้เรียบร้อยครับผม พี่ครับต่อ54มาให้ลอง400ต่อไหมแม่ ครับ ครับ ตอนนี้ รู้สึกจะบังมากนะครับ บังขายถั่วนะครับผม เดี๋ยวผมหามุมแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดขึ้นมานะครับโบชงขึ้นไปลูกนี้ซาวังครับเตะเรียบร้อยครับผมโอ้โหลูกนี้ครับ ไม่เหลือนะครับไม่เหลือ คนภาคนะครับต้องลุ้นฝั่งนี้ชนะนะครับเพื่อเสีย100 เดียวนะครับผม <laughs> เอาแล้วครับผมนักกีฬาตอนนี้ทั้งขานอกและขาในกดดันกันชิบหายนะครับผม เอาแล้วครับฝั่งสองเป็นคนเสิร์ฟนะครับ โบบางชันจะเป็นคนเสิร์ฟนะครับ โบเสิร์ฟข้ามไปนะครับจอนเสิร์ฟรับได้นะครับจอนเอาไงครับจอนเตะโอ้โบรับได้ครับโอ้โห เรียบร้อยครับตรงนี้ไม่ได้จริงๆครับผม ไม่ทันครับ ไปออกแล้วเด้ ออก51คุณนะ ชิบหายแล้วผมอ่ะ เนี่ยย่ำโมแหลกขายที่ผมซ้ำ ซั่วตายไหน เออสิคืนก็บอกคืนไหม ผมถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้แต้มเบียดกันอยู่นะครับผม ครับตอนนี้แต้มเบียดกันมากๆเลยนะครับ ราคาเตะคู่นี้อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ พี่ดง ราคาเตะคู่นี้อยู่ที่เท่าไหร่พี่ ถึงหมื่นไหม โอ้โหจอนครับเรียบร้อยครับลูกนี้เสิร์ฟพลิกเน็ตไปนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ ขึ้นมาห้องทีนะ ไกลอยู่นะเนี่ย จอนนำไปแล้วครับผม14-13นะครับตะกร้อ โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็นำอย่างเยอะนะครับตอนนี้ก็ จอนก็เอาชนะนะครับผมซะกับโบ้บางชันไปนะครับ ในสกอร์15-13นะครับผม โอ้ก็แบบ ชนะแบบ ไล่ขึ้นมาครับก็คือตอนแรกคือขาดมากครับราคาคือแบบ ฝั่ง2คือต่อ 4-1 5-1นะครับผมก็ ถือว่า ตะกร้อถือว่า สำเพ็งกับหัวลำโพงไฟไหม้ครับ ครับไฟไหม้สำเพ็งไฟไหม้ไม่พอครับไฟไหม้หัวลำโพงด้วยครับ2 ต่อครับผม เรียบร้อยนะครับ ไปละกูเสียเงิน